ตอนที่ 5 มอร์เบียสกลับเข้าสู่ห้วงนิทรา หลังจากถ่ายโอนพลังงานวิญญาณ หลินหยวนสังเกตพื้นที่เชิงอวกาศที่เขาอยู่อย่างระมัดระวัง เชิงพื้นที่อวกาศนี้ควรมีไว้สำหรับการเลี้ยงดูเฟ ตามที่กล่าวเอาไว้จากทักษะพิเศษควบคุมเฟ ก่อนที่หลินหยวนจะทำการสังเกตอย่างละเอียด เขาก็ได้ยินอะไรบางอย่างอย่างคลุมเครือ เสียงที่คุ้นเคยเรียกเขา และฟังดูค่อนข้างกังวล ทำไมหยวนน้อยไม่ตื่น คุณหมอ คุณไม่ได้บอกว่าวิญญาณของเขาเพียงแค่ได้รับการกระตุ้น และอยู่ในสภาพเหนื่อยล้าหรอกหรอ ทำไมเขาไม่ได้ดูดีขึ้นเลยหลังจากผ่านไปครึ่งวัน เสียงนั้นเป็นเสียงของป้าจาง และเนื่องจากความวิตกกังวลเธอจึงถามคำถามอยู่ตลอดเวลา หยวนหยวนเหมียวเหมียว มันคือเสียงของสัตว์อสูรร้อยคำถามจีเนียส มันสามารถสื่อสารด้วยภาษามนุษย์ได้ แต่จะส่งเสียงโดยที่ไม่รู้ตัวเมื่อรู้สึกกังวล ฉีมี่ก็ส่งเสียงร้องอย่างกระวนกระวายเช่นกัน เมื่อหลินหยวนเป็นลมอย่างกระทันหัน ป้าจาง จีเนียส และฉีมี่ต่างก็ตกตะลึง ในขณะนั้น ในที่สุดสติของหลินหยวนก็กลับคืนสู่ร่างของเขา เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาก็เห็นฉีมี่ยืนอยู่บนจมูกของเขา และมองเขาอย่างประหม่า จากนั้นเขาก็เห็นป้าจางถามหมออยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้หน้าผากของหมอมีเหงื่อออกมา จู่ๆหลินหยวนก็ลืมตาขึ้น และนั่นก็ทำให้ฉีมี่ตกใจโดยไม่เจตนา ทำให้มันกระโดดขึ้นและส่งเสียงร้องสองครั้ง จากนั้นก็ตอบสนองอย่างมีความสุขทันที และกระโดดขึ้นไปบนจมูกของหลินหยวน ขณะที่ส่งเสียงร้องอย่างร่าเริง จีเนียสยังคงวิ่งไปตามบริเวณคอของหลินหยวน และถูร่างกายกับคอของเขาอย่างระมัดระวัง บางทีมันอาจจะกลัวจนหมดปัญญาก่อนหน้านี้ในขณะที่จีเนียสตัวสั่นเล็กน้อย ป้าจางได้ยินเสียงของฉีมี่และจีเนียส และเมื่อเธอหันกลับไป เธอก็เห็นหลินหยวนลืมตาขึ้น เธอไม่ต้องกังวลกับการถามหมออีกต่อไป เมื่อเธอเห็นว่าหลินหยวนอยากจะลุกขึ้นเธอก็พูดทันทีว่า หยวนน้อยเอนหลังลง ฉันจะให้หมอตรวจร่างกายเธออีกครั้ง เธอหมดสติเกือบ10 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้ว หากเธอมีอาการเจ็บป่วย เธอต้องรีบรักษาโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นความเจ็บป่วยทั่วไปนี้อาจจะนำไปสู่ความเจ็บป่วยที่รุนแรงได้เช่นกัน ความห่วงใยของป้าจางทำให้หัวใจของหลินหยวนอบอุ่น เขาได้รับการดูแลมากมายจากป้าจางในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามหลินหยวนรู้ดีว่าร่างกายของเขาไม่ได้มีปัญหาใดๆ เขาเป็นลมเพราะการตื่นของมอร์เบียส และเป็นเพราะเขาได้ทำสัญญากับมอร์เบียสนั่นเอง ป้าจางยังคงไม่สบายใจ และในขณะที่เธอกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง หมอก็เดินมาบอกว่า เด็กน้อย นายทำให้ป้าของนายตกใจกลัวอย่างแท้จริงด้วยความเจ็บป่วยของนาย ฉันจะใช้ปลาคาร์ฟน้ำใสชำระล้างเพื่อรักษานาย หมอ เรียกเฟที่ทำสัญญาของเขาทันที ซึ่งเป็นปลาคราฟสีเขียวอมดำยาวครึ่งฟุต ปลาคราฟมีเกล็ดขนาดใหญ่ที่ข้างลำตัว และเมื่อหมอเปิดใช้งานความสามารถดังกล่าว เกล็ดประกายแวววาวอันนึงก็หล่นออกมา มันลอยอยู่ตรงหน้าหลินหยวนขณะที่เขารู้สึกถึงโลกแห่งจิตวิญญาณที่อบอุ่นซึ่งสะดวกสบายมาก ในขณะนั้นหลินหยวนแอบเปิดใช้ความสามารถของมอร์เบียส ซึ่งเป็นข้อมูลเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติของปลาคาร์ฟน้ำใสชำระล้าง คือปลาคาร์ฟน้ำใสชำระล้าง สายพันธุ์ย่อยของปลาคาร์ฟระดับชั้นสูง4/10 ทักษะฟาดหาง มันกระโดดขึ้นและใช้หางของปลาเพื่อโจมตี และทักษะเกล็ดชำระล้าง ค่อยๆฟื้นฟูบาดแผลทางวิญญาณ สามารถบรรเทาสภาวะทางจิตวิญญาณที่ผิดปกติได้ เมื่อได้เห็นสายพันธุ์ของปลาคาร์ฟน้ำใสหลินหยวนรู้สึกว่าคุณสมบัติของมันเป็นเรื่องปกติ แต่ที่น่าแปลกใจคือมันเป็นเฟระดับชั้นสูง หลังจากอ่านข้อมูลของปลาคาร์ฟน้ำใสชำระล้าง หลินหยวนรู้สึกว่าหมอคนนี้โชคดีมาก ปลาคาร์ฟน้ำใสชำระล้างเป็นสัตว์ประเภทน้ำธรรมดามาก และเมื่ออยู่ในระดับปกติความสามารถเริ่มต้นของพวกเขาจะเป็นแบบกายภาพ เช่นฟาดหาง หรือสะบัดครีบ โดยไม่คาดคิดเมื่อปลาคาร์ฟน้ำใสชำระล้างตัวนี้ถึงระดับชั้นสูง มันได้ปลุกความสามารถที่หายากอย่างเช่น เกล็ดชำระล้าง มันอนุญาตให้ปลาคาร์ฟน้ำใสชำระล้างสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้ และได้รับความสามารถในการรักษาทางจิตวิญญาณที่ไม่ธรรมดา ไม่นานนักเหงื่อก็ปรากฏขึ้นที่บนหน้าผากของหมอ เมื่อเกล็ดของปลาคาร์ฟน้ำใสชำระล้างสูญเสียความมันวาว หมอก็หยุดความสามารถนี้ และเกล็ดที่ตกลงมาก็จะกลายเป็นขี้เถ้า ไม่มีอะไรแล้ว นายจะฟื้นตัวได้เร็วมาก หากพักผ่อนมากขึ้น และบริโภคอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น ในขณะที่พูด หมอกำลังจะใช้แขนเสื้อเช็ดเหงื่อ แต่ป้าจางยื่นทิชชู่ให้ หมอเหนื่อยแล้ว กรุณาทำความสะอาดเหงื่อของคุณด้วยสิ่งนี้ เมื่อหมอได้รับทิชชู่จากป้าจางและกล่าวว่า ฉันเสร็จสิ้นการรักษาแล้ว ดังนั้นฉันจะออกไปก่อน มันค่อนข้างสายแล้ว ภรรยาของฉันยังคงรอฉันทานอาหารอยู่ หมอเก็บข้าวของและเดินออกจากร้าน เมื่อเขาจากไปหน้าผากของเขายังมีเหงื่ออยู่ แต่ดวงตาของเขากลับทรยศต่อความสุขของเขา เขาอาจจะเป็นหมออายุน้อย แต่ความสุขในการรักษาและช่วยชีวิตผู้อื่น เป็นรางวัลที่น่าพอใจทีเดียว หลังจากที่หมอจากไป ป้าจางก็มองไปยังหลินหยวนด้วยความเป็นห่วงและพูดว่า หยวนน้อย ถ้าเธอรู้สึกไม่สบายก็อย่าฝืนตัวเอง ร่างกายของเธอคือต้นทุนของเธอ ถ้าเธอป่วยดีน้อยจะทำอย่างไร ป้าจางกลัวว่าหลินหยวนจะละเลยร่างกายของเขา เธอจึงพูดถึงน้องสาวของเขาที่กำลังเรียนอยู่ห่างไกลโดยเจตนา ป้าจางไม่ต้องกังวล ผมจะนำข้าวหมอมาให้ป้าในวันพรุ่งนี้ ผมขอโทษจริงๆที่ทำให้ป้าหนักใจตลอดทั้งวัน หลินหยวนแสดงออกอย่างจริงใจในขณะที่เขาพูด จากนั้นเขาก็ยืนขึ้น และเห็นอัสเนียเติบโตด้วยเถาวัลย์ที่มีความยาวเกือบ3 เมตร เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อเห็น จากนั้นเขาก็รินน้ำให้ป้าจางด้วยความขอบคุณ หยวนน้อยอย่าสุภาพกับป้าและลุงหลี่ของเธอ ป้าน่ะเฝ้าดูเธอเติบโตขึ้นมานะจ๊ะ ป้าจางรับถ้วยน้ำแล้วกระดกหนึ่งคำแล้วเรอ เธอกังวลมากขึ้นถึงขั้นลืมดื่มน้ำทั้งวัน หลังจากดื่มน้ำแล้วป้าจางสังเกตเห็นว่าหลินหยวนยืนกรานด้วยความสุภาพ ดังนั้นเธอจึงไม่พูดอะไรอีก เพราะทราบว่าเด็กหนุ่มคนนี้มีปณิธานเป็นของตัวเอง เมื่อเห็นถ้วยปลาของป้าจางหลินหยวนกำลังจะรินน้ำเพิ่ม แต่จับมือเธอ หยวนน้อย ขอจัสมินลิลลี่ให้ป้าหนึ่งกระถาง ป้าจะวางไว้ที่ข้างเตียงของลุงหลี่ ขณะเดียวกันป้าจางก็ควักเงิน 500 ดอลลาร์ แล้ววางไว้บนมือของหลินหยวน หลินหยวนมองไปที่เงินอย่างช่วยไม่ได้ ป้าจาง ป้าซื้อจัสมินลิลลี่กระถางทุกเดือน บางครั้ง ป้าซื้อมากกว่ากระถางหนึ่งภายในเดือนเดียวกันด้วยซ้ำ ป้าไม่จำเป็นต้อง ก่อนที่หลินหยวนจะพูดจบป้าจางก็ขัดจังหวะเขา ป้าจางของเธอใส่กระถางเพิ่มในบ้านไม่ได้หรือไง หลินหยวนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนำจัสมินลิลลี่ให้ป้าจาง เขาเลือกใบที่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด แต่ป้าจางถือกระถางที่มีใบเหี่ยวอยู่แล้ว และมันก็จะอยู่เพียงไม่กี่วัน ป้าจะรับสิ่งนี้ เพราะมันดูค่อนข้างถูกชะตากับป้า เธอกล่าว ฉากที่ป้าจางอุ้มจัสมินลิลลี่ทำให้หัวใจของหลินหยวนเต้นแรงด้วยความอบอุ่น มันเป็นแบบนี้เสมอ เธอจะใช้น้ำเสียงและทัศนคติแบบเดียวกัน และจะถือจัสมินลิลลี่แบบเดียวกันทันใดนั้น เสียงพึมพำเล็กๆน้อยๆก็ดังขึ้น พวกมันมาจากกระต่ายซึ่งเหมือนสุนัขขนาดกลาง ขนของมันผสมระหว่างสีแดงและสีดำ ใบหู คล้ายกับใบปาล์ม มันมีขนาดใหญ่เกือบสูงเท่าร่างกาย และมันก็ดูเหมือนหนูด้วย เมื่อจีเนียสและฉีมี่ได้ยินเสียงนี้ พวกเขาก็รีบวิ่งไปทางเข้า จีเนียสนอนอยู่บนตัวกระต่ายตัวใหญ่ ในขณะที่ฉีมี่ร่อนลงบนหัวของกระต่ายตัวใหญ่ กระต่ายตัวใหญ่ตัวนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเฟย์ของป้าจาง นอกจากนี้มันยังเป็นเพื่อนสัตว์วิญญาณเพียงตัวเดียวของจีเนียสและฉีมี่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา กระต่ายตัวใหญ่วิ่งไปหาป้าจาง หูข้างหนึ่งของมันหิ้วห่อ ห่อผ้านั้นเป็นสีน้ำเงิน ลินหยวนเคยรู้สึกว่ามันเป็นกระต่ายสยองขวัญ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเปิดใช้งานข้อมูลจริง เพื่อตรวจสอบกระต่ายที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี ลินหยวนก็รู้ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ตอนที่ 6 หลินหยวนเป็นคนที่สอดรู้สอดเห็นโดยธรรมชาติ และมองไปยังกระต่ายสยองขวัญของป้าจาง ซึ่งเขามีปฏิสัมพันธ์บ่อยครั้ง เนื่องจากมีความสามารถใหม่ หลังจากอ่านข้อมูลที่ข้อมูลจริงรวบรวมแล้ว ดูเหมือนว่ากระต่ายตัวนี้ไม่ใช่กระต่ายสยองขวัญ รูปลักษณ์ปัจจุบันของมันเป็นเพียงความสามารถในการพรางตัวของเฟย์ที่ทรงพลัง โดยไม่คาดคิดข้อมูลจริง ยังเปิดเผยว่าเฟย์ที่ทรงพลังตัวนี้อยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส ความสามารถและทักษะที่ทรงพลังของเฟย์นี้อยู่ในสภาพที่ถูกล็อก ดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บจะไม่ยอมให้เฟย์ตัวนี้ได้ปลดปล่อยความสามารถใดๆ แม้ว่าข้อมูลใหม่จะน่าประหลาดใจอยู่พอสมควร แต่หลินหยวนก็รู้สึกตกใจ เพราะมีอย่างอื่นที่เขาสังเกตเห็น ทักษะสองอย่างถูกล็อกอยู่จริงๆ นี่อาจจะเป็นสายพันธุ์แฟนตาซีในตำนานหรือไม่ จู่ๆหลินหยวนก็นึกถึงส่วนที่สองของข้อมูลจริง ข้อมูลที่กลายเป็นข้อมูลอาจจะมีความจริงที่ไม่สามารถแยกแยะได้อย่างผิวเผิน ดูเหมือนว่าข้อมูลที่กลายเป็นข้อมูลนั้นน่าเหลือเชื่อมากกว่าการเห็นด้วยตา การค้นพบครั้งนี้ทำให้เหลียนหยวนค่อนข้างสั่นคลอน เพราะดูเหมือนป้าจางก็เป็นคนที่มีเรื่องราวเช่นกัน แต่ใครบ้างล่ะที่จะไม่มีเรื่องราว อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญเล็กน้อย เนื่องจากป้าจางจะเป็นป้าจางให้กับหลินหยวนเสมอ หากเขามีความสามารถเพียงพอในอนาคต เขาจะสามารถรักษากระต่ายสยองขวัญของป้าจางได้อย่างแน่นอน เมื่อป้าจางสังเกตเห็นว่าผิวของหลินหยวนไม่ซีดลงอีกต่อไป และแก้มของเขาก็ดูมีเลือดฝาดกว่าเมื่อเช้านี้ เธอก็รู้สึกสบายใจ จากนั้นเธอก็ถอดห่อผ้าสีน้ำเงินออกจากหูของกระต่ายสยองขวัญ และวางไว้บนเคาน์เตอร์ต้อนรับของหลินหยวน หยวนน้อย นี่คืออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ลุงหลี่ของเธอเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษสำหรับเธอ หลังจากพบว่าเธอเป็นลม ขาของลุงหลี่ก็ไม่ได้ดีนัก และเขาไม่สะดวกที่จะมอบมันเป็นการส่วนตัวให้ ดังนั้นเขาจึงต้องส่งเจ้าตัวยุ่งนี่มาส่งมอบของให้เธอแทน หลังจากพูดจบป้าจางก็ถูหูของกระต่ายสยองขวัญ และมองไปที่ดวงตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของมัน จากนั้นเธอก็ส่งกล่องอาหารให้หลินหยวน ก่อนที่เขาจะพูดได้ป้าจางก็โบกมือโดยไม่หันหลังกลับ และจากไปพร้อมกับจัสมินลิลลี่ที่เหี่ยวเฉา หลินหยวนไม่ได้พูดอะไรและเฝ้าดูป้าจางจากไปอย่างเงียบๆ เขากำหมัดแน่น ราวกับกำลังให้กำลังใจตัวเอง และราวกับว่าเขาตั้งสติกับบางสิ่ง คนต้องมีเป้าหมาย ถ้าไม่มีภาระ ใครจะก้าวหน้าอย่างไม่ยอมใครได้อย่างไร ท้องฟ้าค่อยๆมืด ปัจจุบันหลินหยวน ชีมี่และจีเนียส เป็นคนเดียวในร้าน อาจจะไม่มีผู้มาเยี่ยมชม แต่ก็ไม่ได้ร่าเริงหรือเย็นชา ตรงกันข้ามกลับมีชีวิตชีวาและอบอุ่นมาก เห็นอย่างชัดเจนว่าจีเนียสและชีมี่ยังคงมีความกลัวอยู่ พวกเขาพูดคุยกันรอบๆหลินหยวน และกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา หลินหยวนรู้ว่าชีมี่และจีเนียสกังวลว่าเขาจะไม่สบาย เขาจึงเอื้อมมือไปลูบคางของจีเนียส ในไม่ช้าจีเนียสก็ส่งเสียงดังออกมา ขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับการลูบกรงเล็บเล็กๆของชีมี่จับที่หูของหลินหยวน ขณะที่ศีรษะเล็กๆของมันพุ่งเข้าใส่ผม ราวกับว่ามันกำลังเล่นซ่อนหา หลินหยวนแกะห่อกล่องอาหาร กล่องไม้ไผ่ก็ปรากฏขึ้น เขาเปิดกล่องอาหารขึ้นและกลิ่นหอมของอาหารก็ลอยฟุ้งไปในอากาศทันที ด้านบนของกล่องมีข้าวเต็มชั้น เมื่อเขาถอดกล่องด้านบนสุด หลินหยวนพบว่ากล่องด้านล่างเต็มไปด้วยเนื้อตุ๋นสีแดง ถั่วฝักยาวผัดและปลาทอด หลินหยวนหมดสติมาตลอดทั้งวัน และเขายังไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลย ตามธรรมชาติท้องของเขาก็เริ่มดังก้องอย่างไม่สามารถควบคุมได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลินหยวนได้ลิ้มรสการทำอาหารของลุงหลี่ ทุกๆวันลุงหลี่จะสรรหาข้ออ้างทุกอย่าง เพื่อให้กระต่ายสยองขวัญหรือป้าจางส่งอาหารมาให้เขา ลินหยวนเคยไปเยี่ยมลุงหลี่เมื่อปีที่แล้ว และอาการบาดเจ็บที่ขาของเขาก็แย่ลง ปัจจุบันเขาไม่สามารถเดินออกไปข้างนอกได้อีกต่อไป ลินหยวนครุ่นคิดถึงการดำรงอยู่ของกระต่ายสยองขวัญ และคาดเดาว่าลุงหลี่และป้าจาง ต่างก็เป็นบุคคลที่น่ากลัว มิฉะนั้นจะเป็นไปได้หรอ ที่พวกเขาจะมีสายพันธุ์แฟนตาซีซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่มีทักษะพิเศษแบบคู่ หลินหยวนไม่รู้เรื่องอดีตของป้าจางและลุงหลี่ และไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้ เขาหวังเพียงว่าเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะรักษาขาของกระต่ายสยองขวัญและลุงหลี่ได้สักวันหนึ่ง หลินหยวนเปิดกล่องอาหาร จีเนียสและฉีมี่ก็โน้มตัวมา ฉีมี่สูดกลิ่นหอมและกระพือปีกบินไปยังกระถางเล็กๆของอัสเนีย หลินหยวนได้เลี้ยงดูอัสเนียกระถางเล็กๆ เพื่อฉีมี่ ฉีมี่เป็นซาวเบิร์ดและถือว่าเป็นสัตว์กินพืชทุกชนิด แต่เมื่อเทียบกับอาหารปรุงสุกแล้วฉีมี่ชอบกินใบไม้ของอัสเนียมากกว่า ฉีมี่จิกใบอัสเนียอย่างมีความสุขขณะที่จีเนียสกำลังมองอาหารในกล่องอย่างตั้งใจ มันนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างเชื่อฟัง เมื่อสังเกตเห็นว่าจีเนียสจ้องมองไปยังเนื้อตุ๋นสีแดงอย่างไร ลินหยวนก็ยิ้มและหยิบเนื้อตุ๋นสีแดงชิ้นใหญ่ที่สุดให้กับจีเนียส เอาไปกินเลยเจ้าแมวน้อยจอมตะกละ จีเนียสมองไปยังเนื้อตุ๋นสีแดงชิ้นใหญ่ และไม่สามารถหยุดกลืนน้ำลายของมันได้ อย่างไรก็ตามมันใช้อุ้งเท้าเล็กๆของมัน ดันเนื้อกลับไปที่หลินหยวน จากนั้นก็หยิบเนื้อตุ๋นสีแดงชิ้นเล็กที่สุดในกล่องอาหาร ก่อนที่จะปล่อยจากมือมัน มันขอให้หลินหยวนกินเนื้อชิ้นใหญ่ในขณะที่มันจะกินเนื้อชิ้นเล็กๆ การกระทำของสัตว์อสูรร้อยคำถามทำให้ดวงตาของหลินหยวนอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เขานำชามใบเล็ก ก่อนจะหยิบเนื้อตุ๋นน้ำแดงและปลาทอดชิ้นใหญ่2-3ชิ้น จากนั้นเขาก็ผสมกับข้าว1ช้อน และวางไว้ตรงหน้าสัตว์อสูรร้อยคำถาม จีเนียสฉีมี่ ในอนาคตเราจะกินดีขึ้นกว่านี้ ในช่วง2วันที่ผ่านมา สัตว์ร้อยคำถามและนกเสียง ได้รับความเดือดร้อนไปพร้อมกับเขา คำพูดดังกล่าวเป็นสิ่งที่หลินหยวนไม่สามารถพูดได้ตามปกติ เนื่องจากเขาไม่มีความมั่นใจ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขามีเฟย์เป็นของตัวเอง และร่างกายของเขาก็ไม่ได้อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อน เพราะเขาสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณ เขาเชื่ออย่างสนิทใจว่าตอนนี้ชีวิตของพวกเขาจะดีขึ้นอย่างแน่นอน โลกเป็นสถานที่ที่ยากลำบาก แต่ก็มีผู้คนมากมายสามารถอยู่รอดและเจริญรุ่งเรืองได้ คนหนุ่มสาวควรมีความใฝ่ฝันและความมุ่งมั่นเพื่อความยิ่งใหญ่ ลินหยวนต้องวางแผนสำหรับอนาคตของเขา มิฉะนั้นเขาจะยังคงเป็นคนธรรมดา ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี หลังจากรับประทานอาหารเย็น ลินหยวนได้ตรวจสอบกระถางจัสมินลิลลี่4กระถางที่เหลืออยู่ในร้านของเขาเป็นประจำ ดอกมะลิทั้ง4กระถางเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเขาได้ตรวจสอบการเจริญเติบโตของดอกจัสมินลิลลี่ หลินหยวนจึงหันไปคุยกับจีเนียสซึ่งอยู่บนไหล่ของเขา จีเนียสตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ จีเนียสตอบกลับอย่างรวดเร็ว หลินหยวน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 31 องศา อย่างไรก็ตาม มันชื้นเกินไป ไม่แนะนำให้เปิดดอกจัสมินในตอนกลางคืน หลินหยวนตอบสนองการลดแสงจากหลอดนีออนและผ้าสีดำ จากนั้นเขาก็หันไปตัดแต่งอัสเนีย เขาไม่สามารถขายอัสเนียได้ ดังนั้นเถาวัลย์จึงมีความยาวมากกว่า 3 เมตร เถาวัลย์ที่มีอายุ 2 วันจะมีเนื้อสัมผัสแข็ง และเฟที่กินพืชเป็นอาหารส่วนใหญ่ ไม่ชอบกินเถาวัลย์ที่แข็ง ลินหยวนเคร่งในเรื่องคุณภาพของสิ่งที่เขาขาย และสำหรับเถาวัลย์ที่แข็งเช่นนี้ เขาจะโยนมันออกไป และจะไม่ขายมัน หลังจากตัดเล็มอัสเนียกระถางสุดท้ายเสร็จแล้ว ลินหยวนก็ถอนหายใจโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาจำได้ว่าเขายังไม่สามารถเก็บวิญญาณฉีไว้ในร่างกายได้ แม้ว่าเขาจะสามารถรู้สึกได้ก็ตาม ร่างกายของเขาดูดซับจิตวิญญาณอย่างรวดเร็ว แต่มือของลินหยวนยังคงจับไปที่ใบของอัสเนีย เขาหมุนเวียนจิตวิญญาณฉีอยู่ครู่หนึ่ง แต่หยุดดูดซับเมื่อเขารู้สึกอ่อนเพลีย น่าเสียดายที่ลินหยวนสังเกตเห็นว่าร่างกายของเขายังไม่มีจิตวิญญาณใดๆ จีเนียสรู้สึกถึงความผิดหวังของลินหยวน และลูบแก้มของลินหยวน มันอ้าปากค้าง และไม่พูดอะไรและเดินตามไปข้างๆอย่างเงียบๆ ลินหยวนอุ้มจีเนียสก่อนที่เขาจะอุ้มฉีมี่อย่างระมัดระวัง ซึ่งนอนลงบนกระถางขนาดเล็กของอัสเนีย เขาปิดไฟและขึ้นไปยังชั้นบนในความมืด เขาทรุดตัวลงบนเตียงทันทีและหลับไป คืนนี้เป็นคืนที่เงียบสงบ เด็กหนุ่ม สัตว์ร้ายร้อยคำถาม และซาวเบิร์ดต่างก็นอนหลับสนิทบนเตียงเล็กๆ เด็กหนุ่มกำลังหลับสนิท แต่สัตว์ร้อยคำถาม และซาวเบิร์ดสามารถรับรู้อะไรบางอย่างได้อย่างคลุมเครือ พวกเขาใกล้ชิดกับเด็กหนุ่มมากขึ้น และพบความสบายใจก่อนที่จะตกลงสู่ห้วงนิทรา พร้อมกับความฝันอันน่ารื่นรมย์